พามาชมการเคลือบแก้ว Toyota Cross ป้ายแดงของพี่สาวจากภูเก็ตสักคันนะครับวันนี้คันนี้ป้ายแดงเพิ่งออกมาเลยนะครับเริ่มจากการล้างรถให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็เราก็ใช้ดินน้ำมันนะครับแต่ต้องเป็นดินน้ำมันเฉพาะที่ใช้ในงาน car care เท่านั้นนะครับ ดินน้ำมันเนี่ยลูบเพื่อเอาฝุ่นเหล็กอุตสาหกรรมคราบละอองขี้ไคลต่างๆออกจากรถนะครับซึ่งเป็นการเคลียร์ผิวชั้นแรกนะครับอันนี้ตามโลโก้ไม่มีขี้ไคลฉะนั้นโลโก้ไม่ต้องเอา detailing ไปลงสลายคราบนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเพราะว่ารถยังใหม่อยู่มากเลย การที่จะทำพวกนี้ต้องตรวจผิวทุกครั้งนะครับสังเกตดวงไฟ ไหมครับค่อนข้างกลมผิวส่วนที่เป็นสีขาวค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ส่วนของกระจกมองข้างหรือว่าตรงคานหลังคาที่เขาตัดขอบดำต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีพวกคราบฝังแน่นมีริ้วรอยเป็นใยแมงมุมรอยขีดข่วนนะครับแน่นอนครับ สีดำเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นได้ชัดมากกว่าสีขาวอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามไม่ใช่ว่าผิวสีขาวจะไม่มีรอยนะครับเราก็ต้องขัดปรับผิวให้ละเอียดก่อนนะครับแต่เราก็จะขัดเบาๆไม่ได้ขัดหนักมากนะครับคือเน้นการปรับผิวให้สวยหลังจากนั้นเอามา IPA นะ อย่างว่าคันนี้รถใหม่ป้ายแดงไม่มีรอยลึกๆฉะนั้นไม่ต้องขัดหนักเดี๋ยวเสียผิวแลกเกอร์นะครับ IPA สลายคราบมันกันเรียบร้อยเสร็จเราก็ถึงจะลงน้ำยาเคลือบแก้วกันได้เพื่อให้ผิวสวยด้วยผิวของเขาเองไม่ใช่สวยเพราะความแวววาวของน้ำยาที่เราใช้ขัดสีนะครับต้องล้างรถอีกทีนึงแล้วก็ IPA เคลียร์คราบมันแล้วถึงจะลงแก้วได้แบบนี้โอเคขอบคุณพี่สาวมากๆเลยครับคันนี้รับประกัน3ปีจัดไป